พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายกีตานัส นูเซดาในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียสมัยที่ 2 ในวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 พณท่านนายกีตานัส นูเซดา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียกรุงวิลนีอัสในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียเป็นสมัยที่ 2 ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบความสำเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐสืบไปการที่ท่านได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งอีกวาระหนึ่งอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนนั้นเป็นการแสดงให้เห็นถึงความไว้วางใจและความเชื่อมั่นอย่างท่วมท้นของประชาชนในการเป็นผู้นำและผลสำเร็จอันเป็นที่ประจักษ์ในนโยบายของท่านเพื่อสร้างความผาสุกสงบและความรุ่งเรืองไพบูลย์แก่ประเทศและประชาชนชาวลิทัวเนียตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐลิทัวเนียได้กระชับแน่นแฟ้นมาอย่างต่อเนื่องอีกทั้งความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันยังมีความเข้มแข็งบนพื้นฐานของความเคารพยกย่องและความเข้าใจอันดีต่อกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความมุ่งมั่นร่วมกันและการสนับสนุนของท่านประเทศของเราทั้งสองจะสร้างเสริมความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจเทคโนโลยีไซเบอร์และชีววิทยาศาสตร์ให้เจริญรุดหน้าอันจะก่อเกิดประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศและประชาชนเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
องคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาวิชาการระดับนานาชาติด้านคนพิการครั้งที่ 16 ประจำปี 2567 ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์การศึกษาสามพร้าวมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาวิชาการระดับชาติด้านคนพิการครั้งที่ 16 ประจำปี 2567 ภายใต้ความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจัดขึ้นในหัวข้อนวัตกรรมขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตคนพิการสู่สังคมไทยอย่างยั่งยืนเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา เพื่อส่งเสริมการพัฒนาและเผยแพร่องค์ความรู้ ผลงานวิจัย วิชาการ เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ ร่วมกับภาคีเครือข่ายด้านวิชาการนำไปสู่การต่อยอดและขยายผล และสนับสนุนการสร้างและพัฒนากำลังคน บุคลากร นักวิจัย และนักวิชาการ ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และผู้ดูแลคนพิการ ให้มีความพร้อมในการประกอบอาชีพ และมีส่วนร่วมในสังคมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีได้สร้างการมีส่วนร่วมระหว่างคณาจารย์นักศึกษาและชุมชนตลอดจนสถานศึกษาและหน่วยราชการในจังหวัดโดยใช้กระบวนการวิศวกรสังคมในการสร้างกรอบความคิดให้เติบโตและนวัตกรรมเพื่อสังคมตามความถนัดในด้านองค์ความรู้วิชาการและประสานประโยชน์ร่วมกันเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตผู้พิการให้สามารถช่วยตนเองและสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมได้อย่างภาคภูมิใจ
นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีไปติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จังหวัดบึงกาฬ นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมคณะไปติดตามการดำเนินโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำหนองบ่ออองและขุดร่องชักน้ำพร้อมติดตั้งสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2560 ตามที่ราษฎรบ้านดอนเสียดหมู่ที่ 4 ตำบลคำแก้วขอพระราชทานความช่วยเหลือเนื่องจากขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร โดยกวร.ได้สนับสนุนงบประมาณปี 2560 แก่กรมชลประทานดำเนินการขุดลอกอ่างเก็บน้ำหนองบ่ออองเพื่อให้มีปริมาณความจุเพิ่มขึ้น 200,000 ลูกบาศก์เมตร ก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบท่อส่งน้ำบริเวณฝั่งซ้ายครอบคลุมพื้นที่ 600 ไร่ และฝั่งขวาครอบคลุมพื้นที่ 1,550 ไร่ ปรับปรุงอาคารระบายน้ำล้นเดิมที่ชำรุดรั่วซึมพร้อมเสริมระดับเก็บกักและปรับปรุงระบบคลองส่งน้ำเดิมพร้อมก่อสร้างคลองส่งน้ำสายซอยเพิ่มอีก 4 สาย โดยอ่างเก็บน้ำหนองบ่ออองสามารถเก็บกักน้ำได้กว่า 3,800,000 ลูกบาศก์เมตร สามารถส่งน้ำให้พื้นที่การเกษตรจาก 850 ไร่เป็น 3,000 ไร่ ราษฎรได้รับประโยชน์ 4 หมู่บ้าน รวม 620 ครัวเรือน
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและประชุมติดตามการดำเนินงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลือต่อจังหวัดตาก พลเอกกัมปนาท รุติองคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในพิธีปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ พื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก โดยมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับจังหวัดตาก กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จิตอาสาพระราชทานและประชาชน ทั้งนี้จังหวัดตากมีเป้าหมายปลูกป่าในพื้นที่โครงการหลวงเลอตอ 720 ไร่ โดยปลูกไปแล้วกว่า 50,000 ต้น อาทิ อินทนิน ไม้แดง ไม้ยางนา ประดู่ป่า ราชพฤกษ์ และยังได้ร่วมการปลูกหญ้าแฝก ในโครงการรณรงค์ปลูกหญ้าแฝก เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้พื้นที่ป่าเสื่อมโทรม จากนั้นได้ประชุมติดตามการดำเนินงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออาทิ การพัฒนาและส่งเสริมอาชีพภาคการเกษตร ในเดือนมิถุนายน 2567 ได้ส่งมอบผลผลิต ผัก ไม้ผล พืชไร่ และกาแฟ สู่ร้านโครงการหลวงกรุงเทพมหานครกว่า 9,700 กิโลกรัม มูลค่าการรับซื้อจากเกษตรกรกว่า 200,000 บาท การพัฒนาและส่งเสริมอาชีพนอกภาคการเกษตร เช่น งานหัตถกรรม มีศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดตาก จัดอบรมทอผ้าลายอัตลักษณ์ และตัดเย็บผ้าทอกะเหรี่ยงร่วมสมัย ภายใต้โครงการพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูง สู่ผู้ประกอบการสังคมรุ่นใหม่ งานแปรรูปผลิตภัณฑ์ได้แก่ เยลลี่สวรส สวรสกึ่งแห้ง สวรสจี๊ดจ๊าด ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอได้ดำเนินงานตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยหลักการพัฒนาพืชทางเลือกบนพื้นที่สูง พร้อมส่งเสริมให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้ โดยมีกฎหมายรองรับ และไม่ปลูกพืชที่ผิดกฎหมาย เป็นโครงการหลวงโมเดลที่ขยายผลการปฏิบัติไปยังพื้นที่อื่นๆ ทั้งในและต่างประเทศ
มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดพิธีบวงสรวงเทพยดาครูอาจารย์และพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่ออำนวยพรให้การจัดสร้างฉากการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนพระจักราวตารเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดพิธีบวงสรวงเทพยดาครูอาจารย์และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เพื่ออำนวยพรให้การจัดสร้างฉากการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนพระจักราวตารเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบโดยมีพันโทสมชายกาญจนมณีรองเลขาธิการพระราชวังเป็นประธานในพิธีณอาคารเรียนรู้เรื่องโขนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นสถานที่จัดสร้างฉากการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักราวตารกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 พฤศจิกายน ถึง 8 ธันวาคม 2567 ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเริ่มเปิดจำหน่ายบัตรวันที่ 12 สิงหาคม 2567 ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวของศิลปะการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพและผลงานสร้างสรรค์งานศิลปะที่เกี่ยวเนื่องกับโขนตลอดจนเป็นที่จัดเก็บฉากและอุปกรณ์ประกอบฉากที่สำคัญจำนวนมากที่เคยจะแสดงบนเวทีแสดงโขนในตอนต่างๆเช่นหนุมานตัวใหญ่จากตอนศึกมายราบมาจัดแสดงที่โถงใหญ่ของห้องแสดงเรือสำเภาหลวงในการแสดงตอนพิเภกสวามิภักดิ์ประติมากรรมร่างนางผีเสื้อสมุทรขนาดใหญ่ในการแสดงตอนสืบมันคามาจัดแสดงด้วยเทคนิคที่ทันสมัยน่าตื่นตาตื่นใจ ผู้สนใจสามารถเข้าชมเรื่องราวความเป็นมาของโขนโดยมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำบรรยายและพาเที่ยวชมตามจุดต่างๆเปิดให้ผู้สนใจเข้าชมในระหว่างวันพุธถึงวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาโทร 035-352-991
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถได้จัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมเฉลิมพระเกียรติ ที่พระวิหารหลวงวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามได้จัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 13 กรกฎาคม 2567 โดยมีหม่อมหลวงสรารีกิติยากรเป็นประธานฝ่ายฆราวาสและพระพรหมวชราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของราษฎรทางด้านการสังคมสงเคราะห์และการสาธารณสุขเป็นประจักษ์เด่นชัดในโครงการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยรวมทั้งการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 12-14 กรกฎาคม 2567 และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 12-14 กรกฎาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกาทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store